ตอนที่ 31 สัมผัสด้วยความรู้สึก เห็นไหมล่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ลองหากลีบที่3ต่อเลย เธอให้กำลังใจ ถ้าให้เดานะครับ อีก2กลีบจะต้องอยู่มุมบนทั้งซ้ายและขวา ตรงกันข้ามกับมุมล่างนี้แน่นอนครับ พอพูดจบผมก็มุ่งไปยังกลีบที่คาดการไว้ทันที แต่พอนับจำนวนแท่งผลึกแล้ว กลับไม่เป็นอย่างที่คาดคิด ผมนับได้ 14 แท่ง และพอไปนับอีกกลีบที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็มี 14 แท่งเหมือนกัน ไม่ใช่ครับ ผมรายงานความผิดพลาด ลองดูสิว่ามันน่าจะอยู่ตำแหน่งไหนได้อีก เธอเสนอ ถ้ามันไม่ใช่แนวดิ่ง ก็อาจจะเป็นแนวนอนครับ ผมประเมิน ลองดู ตรงแนวระนาบระหว่างกลีบทั้งสองกลีบ ที่เจอตอนแรกในตำแหน่งซ้ายและขวา ผมจึงไม่รีรอที่จะนับในกลีบเหล่านั้นทันที 7 8 9 10 เจอแล้วครับ แสดงว่าอีกกลีบต้องอยู่ในช่วงที่ซ้อนทับของอีกวงกลมแน่นอน เพราะมันเป็นระนาบเดียวกัน ผมมั่นใจ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ผมเจออีก2กลีบซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกัน เท่ากับตอนนี้ผมเจอทั้งหมด4กลีบแล้ว คราวนี้เหลือกลีบสุดท้าย เพราะมันมีทั้งหมด5ตำแหน่งหล่อนพูด อันนี้ยากครับ ผมไม่รู้จะเอาหลักการอะไรมาประเมินว่ามันอยู่ตรงไหนเลยครับ ผมพูด ฉันขอบอกเธอว่าอีกหนึ่งกลีบที่เหลือนี้จะเป็นจุดที่สร้างให้เกิดรูปเรขาคณิตอีกรูปหนึ่ง ที่ซ้อนทับรูปหกเหลี่ยมนี้อยู่อย่างสมมาตร ภาสุธาบอกใบ้ สี่กลีบเรียงเป็นแนวนอน ด้านล่างแบบนี้ ถ้าจะให้เกิดรูปเรขาคณิตแบบสมมาตร จากการเพิ่มจุดเพียงจุดเดียว ก็ต้องเป็นจุดบนสุดของหกเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ ผมเสนอวิธีคิด ก็ลองดู หล่อนตอบ จากนั้นผมก็นับแท่งผลึกคริสตัลในกลีบที่หมายตาไว้ก็พบว่าใช่จริงๆ เย้ เจอครบ5กลีบแล้วครับ และมันก็ปรากฏเป็นรูปสามเหลี่ยมที่สมมาตรกับหกเหลี่ยมนี้พอดีเลย ผมรีบบอกอย่างตื่นเต้น ยินดีด้วยนะ แท่งผลึกแห่งความทรงจำของเธอคือ1ใน5กลีบนี้แหละ เธอเฉลย แล้วกลีบไหนที่เป็นของผมล่ะครับ ผมถามทันที เธอต้องค้นหามันด้วยตนเอง เธอตอบ ทำไมไม่บอกผมตรงๆไปเลยล่ะครับ ผมอยากรู้เรื่องราวของผมจะแย่อยู่แล้ว ผมถามและแสดงความรู้สึก อนาคตเธอจะต้องเจอกับปริศนาอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย เพื่อที่เธอจะได้อธิบายให้กับผู้คนได้ นี่ถือว่าเป็นบทเรียนง่ายๆสำหรับเธอ ถ้าเธอไขมันไม่ได้ อย่าเพิ่งริอ่านไปไขปริศนาอื่นๆเลย เธอพูดทำนองสั่งสอน ได้ครับได้ครับ ที่จริงมันก็เหลือแค่นิดเดียวแล้ว ผมพูด กติกาคือห้ามเข้าไปแตะต้องแท่นคริสตัลเหล่านี้เด็ดขาด เพราะถ้าแตะเธอจะรู้ทันทีว่าเป็นของใคร แล้วถ้าไม่ใช่ของตนเอง มันจะเป็นการละเมิด อันดับแรกขอให้เธอหาให้ได้ก่อนว่ากลีบของเธออยู่ในกลีบไหน เมื่อหาเจอแล้วค่อยหาอีกทีว่าหนึ่งในแท่งเหล่านั้น แท่งไหนคือของเธอ พาสุธาบอกกติกา แล้วผมจะเริ่มต้นค้นหาอย่างไรดี ผมพึมพำกับตัวเอง ลองเลิกใช้ความคิดดูสิ เขาเสนอ ไม่ใช้ความคิดแล้วใช้อะไรแทนล่ะครับ ผมถาม ใช้ความรู้สึก เขาตอบสั้นๆ ใช้ความรู้สึกอย่างไรหนอ ผมถามตัวเอง ความรู้สึกแรกที่เกิดกับเธอหลังจากตั้งคำถาม ก่อนที่เธอจะใช้ความคิด เสียงท่านโพเชดังจากข้างหู เอาอย่างนั้นเหรอครับ งั้นผมลองตั้งคำถามเลยนะครับ กลีบไหนคือของฉัน ผมถามตรงๆเพื่อรวบรัดไปเลย หลังจากตั้งคำถามจบ ผมก็ลองจับความรู้สึกที่ผุดขึ้นในใจ ความรู้สึกแรกมันบอกว่า อันที่มาหลังสุดคือของเธอ ความรู้สึกแรก ความรู้สึกผมบอกว่ามันคือกลีบบนสุด ถูกต้องไหมครับ ผมถามกับทั้งสองท่าน ฉันไม่บอกว่าถูกหรือไม่ถูกนะ เธอค้นหาต่อไปโดยใช้วิธีเดิมดู เธอพูดต่อ เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอถามแทรกตรงนี้ได้ไหมครับ ผมรู้สึกมาจากไหนครับ ความรู้สึกมาจากไหนครับ ผมสงสัย เธอลืมไปแล้วหรือว่าเธอมีจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนแก่นแท้ หรือจิตที่มีคุณสมบัติเดียวกับพระเจ้าอยู่ในกายของเธอ ท่านโพเชตอบ แล้วทำไมเขาถึงไม่ค่อยสื่อสารกับผมเลยล่ะครับ ผมถาม ไม่ใช่ว่าเขาไม่สื่อสารกับเธอ เธอไม่สื่อสารกับเขาต่างหาก ปกติเธอมักจะตั้งคำถามกับคนอื่นมากกว่า โดยลืมไปว่าที่จริง เธอก็มีที่ปรึกษาประจำตัวอยู่ ท่านโพเชตอบ อย่างนี้ถ้าผมมีปัญหาอะไรผมก็ถามเขาเลยสิครับ ไม่ต้องถามพวกท่าน ผมถามต่อ ใช่ แต่การจะได้คำตอบเธอจะต้องมีศักยภาพและคุณสมบัติเพียงพอในการรับสารที่เขาส่งมาด้วย ซึ่งภาษาที่จิตวิญญาณภายในตอบกลับมานั้น จะเป็นความรู้สึกอย่างที่ฉันบอกไปแล้ว แต่ส่วนใหญ่พวกเธอจะไม่ค่อยสนใจมันหรอก เพราะความรู้สึกที่เกิดจากความคิดที่มาจากช่องทางสัมผัสทั้งห้า มันกลบความรู้สึกที่บางเบานี้จนหมด ท่านโพเชตอบ แล้วทำไมไม่เคยมีใครสอนวิธีการแบบนี้กันล่ะครับ ผมถาม ฉันว่ามันต้องมีเหตุผลของมัน แต่ที่แน่ๆ เธอต้องรู้จักแยกแยะก่อนว่า ความรู้สึกนี้มีกี่แบบ แบบที่หนึ่ง ความรู้สึกที่เกิดจากความต้องการเอา หรือต้องการทำเพื่อตัวเอง และสอง ความรู้สึกที่เกิดจากความต้องการให้ การขยายออกหรือการทำเพื่อผู้อื่น บางครั้งถ้าไม่ฝึกแยกแยะให้ดี มันก็จะเสี่ยงต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาด ท่านโพเชตอบ งั้นความรู้สึกที่เกิดกับผมเมื่อสักครู่ก็เชื่อถือไม่ได้นะสิครับ เพราะผมถามด้วยความต้องการของตัวเอง ผมถาม ในกรณีของเธอถึงแม้ว่าเธอจะตั้งคำถามนี้เพื่อตัวเอง แต่เธอมีเจตจำนงใหญ่ครอบอยู่ ซึ่งเจตจำนงใหญ่มันประกอบขึ้นจากความรักความปรารถนาดีที่มีต่อโลก และเพื่อนมนุษย์ทุกคน มันจะมีพลังงานแผ่ซ่านไปในทุกๆความรู้สึก ทุกๆการกระทำของเธอจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน จิตวิญญาณภายในเขารู้ดีว่ามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ในทางกลับกันหากมีการตั้งคำถามโดยที่คนภายนอกอาจจะเห็นว่าเป็นคำถามที่ทำเพื่อผู้อื่น แต่ที่จริงมีเจตจำนงใหญ่ที่ทำเพื่อตัวเองแอบแฝงอยู่ ความรู้สึกที่เป็นคำตอบมันจะสลับขั้วกันอยู่ดี เธอพอเข้าใจไหม ท่านโพเชขยายความ พอเข้าใจครับ ผมตอบ อ้าว เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว จะได้รู้เสียทีว่า ผลึกแห่งความทรงจำแท่งไหนเป็นของเธอ เสียงของพาสุธาก้องขึ้นในหัว ได้ครับ ได้ครับ ผมตอบสนองกับความคิดเธอทันที ตอนนี้ข้อสรุปที่ได้คือ เวลานี้เธอเองก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่นั้น คือกลีบที่อยู่บนสุดเป็นตำแหน่งที่ตั้งแท่งคริสตัลแห่งความทรงจำของเธอ แล้วปัญหาถัดมาคือ มันมีตั้ง10แท่ง เธอจะรู้ได้อย่างไรว่าแท่งไหน ภาสุธาตั้งประเด็นถาม นั่นสิครับ ผมจะลองใช้วิธีเดิมดูนะครับ ผมถาม หลังจากนั้นผมก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า แท่งไหนคือแท่งความทรงจำของฉัน พอสิ้นสุดคำถามความรู้สึกแรกก็ผุดขึ้นมาทันทีคือ ให้ลองย้อนกลับไปดูทั้ง4กลีบก่อนว่ามีอะไรที่เหมือนกัน พอได้คำตอบผมรีบย้อนกลับไปดูทั้ง4กลีบที่อยู่ด้านล่างทันที ผมพินิจทีละกลีบทีละกลีบ ซึ่งทุกกลีบก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน มีทั้งแท่งเล็กแท่งใหญ่ปะปนกัน ตอนแรกผมคิดว่าแต่ละกลีบอาจจะมีแท่งใหญ่ที่สุดอยู่เพียงหนึ่งเดียวเหมือนเหมือนกัน แต่พอดูจริงๆบางกลีบมีแท่งใหญ่ถึง2แท่ง แล้วลำดับที่ตั้งของมันก็แตกต่างกัน ด้วยกลีบที่1อยู่ตำแหน่งที่7 กลีบที่2อยู่ตำแหน่งที่2 กลีบที่3อยู่ตำแหน่งที่9 ส่วนกลีบสุดท้ายมี2แท่งอยู่ตำแหน่งที่2กับ8 ไม่เห็นมีรูปแบบอะไรที่เหมือนกันเลย ผมตั้งคำถามกับตนเองอีกครั้ง แล้วขนาดที่รองลงมาล่ะ ความรู้สึกผุดขึ้น จริงสิ ยังไม่ได้ดูเลย ผมคิดในใจ คราวนี้พอมาดูแท่งที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย ปรากฏว่ามีตำแหน่งที่ซ้ำกันคือตำแหน่งที่5 และที่พิเศษกว่านั้นคือ ปกติทุกแท่งจะมี6เหลี่ยม แต่แท่งเหล่านี้กลับมี9เหลี่ยม และพอผมไปดูกลีบที่สันนิษฐานว่าเป็นกลีบของผม ในตำแหน่งที่5ก็มี9เหลี่ยมแบบนี้เหมือนกัน ผมคิดว่าผมเจอแล้วครับ ผมพูดกับท่านโพเชและภาสุธา ฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะ เธอแน่ใจมากแค่ไหนว่าใช่ ภาสุธาถาม คิดว่า 100% ครับ ผมตอบ ถ้าเธอมั่นใจขนาดนั้น ฉันก็อนุญาตให้เธอสัมผัสกับมันได้ ภาสุธาตอบ